From a dark past survive, Heron started with a cheap mic. 100 by now, rising under city lights, dissing people who look down on him when name were left. Including naturally, making music by himself. Super freestyle, making music by himself. Maybe getting it, save it, dog, gamma's back. Legend, but some man save it, dog, gamma say.
Oiller on the beat. ไฟมันลุกตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาในคืนนี้ ภาณุพงศ์กลับมาแล้วลืมไม่ลงแน่กูสาบานในคืนนี้กูยังลอยแม้โลกมันเคยถีบกูลงผ่านไฟผ่านควันผ่านความเจ็บแบบที่กูเคยจม
กูไม่หวนกลับไปในนรกที่เคยทำลายใจจนพัง
คืนนี้กูเท่ คืนนี้กูเดือด คืนนี้กูกลับมาดัง
กูไหลไปกับไฟที่มันวิ่งในเส้นเลือด ทุกคำดูถูกเปลี่ยนเป็นแรงจนหัวใจกูเดือด
กูกลับมาลอยอย่างโหด กูไม่จมเหมือนเมื่อก่อน
จำชื่อกูไว้ Oiller คืนนี้กูเกิดใหม่อีกหน ภาณุพงศ์ที่มึงเคยเหยียบ วันนี้กูยืนเหนือฟ้า จากเด็กติดเฮโรอีนที่ใจสั่นทุกคืนจนคิดว่าต้องลา มือสั่นจนเขียนอะไรไม่ได้ แต่กูกัดฟันจนผ่าน
คนพูดว่ากูไม่รอด แต่ดูตอนนี้สิ ใครอยู่ ใครไป ใครด้าน ไมค์ร้อยกว่าบาทที่เสียงเพี้ยนจนใครก็ไม่ฟัง แต่กูยังรัน เพราะกูรู้ว่าวันหนึ่งไฟกูจะดัง
กูหลุดจากยานโลกที่เคยลากกูลงไปลึก แต่ตอนนี้กูเดินตามมัน ไฟในตาไม่เคยฝึก มึงเคยดูถูกกู ตอนนี้อย่ามองไกล เพราะกูยืนบนสิ่งที่กูสร้าง ไม่ได้ยืมมือใครมาไล่ ทุกบาร์มันมาจากเลือด ทุกคำมันมาจากใจ กูเขียนด้วยชีวิต กูเขียนด้วยไฟ ไม่มีวันตาย
คืนที่มืดที่สุดกูยังจำ วันที่ใครก็ไม่เหลียวมองกูยังจำ แต่ตอนนี้แสงมันดังกูยังยืน คืนนี้กูจะไม่ล้มอีกแล้วกูขอ
ในคืนนี้กูยังลอย แม้โลกมันเคยถีบกูลง ผ่านไฟผ่านควันผ่านความเจ็บแบบที่กูเคยจม
กูไม่หวนกลับไปในนรกที่เคยทำลายใจจนพัง
คืนนี้กูเท่ คืนนี้กูเดือด คืนนี้กูกลับมาดัง โอ้ย ไหลและลอยผ่านแสงไฟ เสียงหัวใจกูเต้นไหลไปไกล คืนนี้มึงเคยมองกูต่ำ จำไว้ คืนนี้กูพุ่งจนแสงมันเกือบจะไหม้ กูไม่ใช่เด็กคนนั้นที่ร้องไห้คนเดียวในห้อง กูคือคนใหม่ที่เอาความเจ็บมาปั้นเป็นท่อน ทุกคำคือบาดแผลเก่า ทุกบาร์คือสิ่งที่เคยหม่น แต่ตอนนี้กูเป็นไฟ เป็นพลัง เป็นคนที่กลับมาร้อน กูทำเองทุกอย่าง ใครดูถูกกูอย่าเข้ามาใกล้ กูรำคาญ ที่กูเคยจมมันง่ายแต่มันห่วงจากจะอธิบาย แต่ตอนนี้กูเป็นแสง กูบินขึ้นไปจนมึงตามไม่ทันสาย ในมือเปล่า ไม่ได้โชค ไม่ได้ดวง กูเขียนทุกคืนจนมือกูด้าน ไม่มีมันหล่นลง ภาณุพงศ์ Oiller ชื่อที่มึงต้องจอง เพราะคืนนี้กูเดือดเกินใจอยู่ กูมาต้องจะลงถึงรู้ว่าไม่ยังไม่ต้องแต่เว้นในบ่าวไม่จาได้ยังไม่ยังจากเด็กที่โดนเหยียบโดนซ้ำโดนด่าว่าไม่มีวันคืนบรรโย แต่ตอนนี้มึงต้องหลีกเพื่อไฟในตัวกูมันเผาหลอก กูรู้จักเหนือลงที่เคยกลืนกูจนเกือบไม่ลาฟังมึงนอว่ากูไม่ถึง แต่มึงดูตอนนี้สิ ใครที่พุ่งยานจนวดฟาดจอ ชีวิตกูลมมันลุก ลมมันลุกจนเกือบแม่นศรัทธา ตอนมันก็ที่สามารถมึงแบบตะเกียงจะมันเชิญซ้ำ กูต้องได้ต้องสิ่ง ตอนมึงสิ่งกูปี ก็ลองฝืนสานกูโดนคนจองใครสั่นเดี๋ยวคุยยังเชียร์กูยังยันฝืดเหมือนเดิมและนี่ไม่จะขับบอกบิวก็ถ้าจะมาไม่ปาตันอูเทียมาแต่เหลือไม่ใช่สองมาใช่ดงไม่ใช่กันสาวที่มันยากไปนี่คือบ้านของผมน้อยเลย super freestyle ที่มันเยอะก็ใส่เงาเป็นลิ้นกูไล่เดิมที่ไม่มีเงินมาถึงบ้านแต่มึงก็ต้องยกได้ยอมมึง มันจะคืนนี้กูยังลอยแม้โลกมันเคยถีบกูลงผ่านไฟผ่านควันผ่านความเจ็บแบบที่กูเคยจมกูไม่หวนกลับไปในนรกที่เคยทำลายใจจนพังคืนนี้กูเท่คืนนี้กูเดือดคืนนี้กูกลับมาดัง เลยลองดาวเป็นข้างไฟคืนนี้ ถ้าน้องโทษในวันนี้มันเลี้ยงเย่กูนั้นแฟนที่กองที่มันไม่คิดว่าข้างจะรับเป็นนี่ก็กูบุกเป็นไฟต่อกัน super freestyle ที่เป็นไฟ โอ้ยแล้วคืนนี้กูกลับมา จำไว้